โอ้ขยันนะวะ พูดล่ะ อ๋อ โอ้ งามท่าละผักนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้หนุ่มโรงงานวิถีชาวบ้านนะครับ สิมาอั่นทำการอั่น เบิ่ง การทำ เกษตรหรือว่าการทำอ่าการปลูกผักครบวงจรเนาะครับเนาะอ่า แล้วก็มันมีผลพลอยได้จากที่ว่าเราทำการปลูกทำการเกษตรและการปลูกผักครบวงจรอ่าเรามาเบิ่งมื้อนี้เราปลูกอิหยังแน่ครับอันดับแรก เราปลูกอิหยังแน่ ปลูกบะกอติบะกอบะกอ
บอก
บะกอคือเป็นบะกอมันสิเป็นหน่วยบ่เลยฮะ บะกอ อันนี้อิหยัง อันนั้นเด้
กะเพรา
โอ้กะเพราว่าซั่นเพิ่นว่าต้นกะเพรากะเพราสิมีสองชนิดนะปลูกไว้ครับอันนี้กะเพราหยังกะ กะเพราขาว อันนี้เด้ อันนี้เป็นกะเพราหยัง
ข้าวม่วง
กะเพราแดงหรือกะเพราม่วงครับ อันนี้สำหรับ คนมักอันดับต่อมาครับอิหยังพุ่นล่ะ
พอนี้สีม่วงจังเหลียวเห็นชัด
ไป
นี่กะเพราสีม่วง นี่
เออ
แดงกันบ่
กะเพราแดง
นี่ใบเขาสีต่างกันก็ ขาวขาว
อันนี้เด้หนึ่ง
พริก
ปลูกพริกเพราะว่าต้องคู่กัน ปลูกกับพริกแล้วก็ต้องปลูกกะเพรา นี่บอกพริก ปลูกพริกน้ำ
พริก
อ่าต่อมาครับอันนี้เป็นพวกเป็นเผอิญว่าให้ไล่สำหรับมื้อนี้ครับ สำหรับการอันนี้อันนี้เด้เนี่ยไฮไลท์เลยครับมื้อนี้
ผัก
ไฮไลท์ก็คือเขาปลูกผัก อันนี้ปลูกเป็นนานแน่อันนี้เขาเอิ้นว่าเบี้ยน้อยๆอันนี้เบี้ยน้อยครับ แล้วก็ทำการ อันนี้คือเอิ้นอีหยังเนี่ย
มาขยายเอามาแปะ
เอออันนี้ เอามาแปะบ้านเขาเอิ้นแปะเนาะ
แม่น
ลายมองลายเพิ่นก็ว่าเอามาบงเนาะอันนี้แหละครับไฮไลท์มัน อันนี้อันนี้มันมันติดแล้วอันนี้เพิ่งเฮ็ด เพิ่งเฮ็ดครับ ก็สิเตสเหี่ยวหน่อยนึงครับเพราะว่าระบบรากเขาถูกทำงานทำลาย สำหรับแปลงนี้ ใกล้จะเก็บขายได้แล้วนี่ มีสองอย่างครับเขาปลูกซ้ำนี่อ๋อ ถ้า ถ้ามีคนอยากได้เขาก็ขายครับ เขาก็ขาย อันนี้ปลูก สำหรับการขาย เขาถ้าเขาไปส่งเขาไปส่งแม่ค้าคนกลาง มันบ่ค่อยได้ราคา แล้ว ถูกกดราคาพร้อม ฝักยาวเขา ยาวพอได้กินครับเนี่ยกับพอพอยาวกันอันนี้ถือว่าครบวงจรอยู่ครับ นี่ถั่วฝักยาวมีทั้งถั่ว ถั่วฝักยาวขาว แล้วก็ ถั่วฝักยาวแดง อันนี้ตำนี่เบิดเมียงครับตำเมียงเลย อ่า บัดที่นี่ถ้าเฮาถ้าเฮาเมื่อใดเฮาเก็บผักเนาะ เมื่อใดเฮาเก็บผักเพื่อสิไปขาย เฮาสิเก็บเฮาสิขายผักแน่ๆล่ะกะ
ผักกาด
อันนี้เป็นผักกาดเขียวนะ
เขาซื้อเป็นกิโล
ผักกาดเขียวอันนี้ผักกาดขาว
ใบเขาสิกรอบ
อ่าผักกาดขาว
แซ่บ
นี่อันนี้ผักกาดหินอันนี้ผักกาดหิน ผักกาดครับ
ที่เราเฮ็ดเบี้ยไว้แล้วเราเอามาปลูกนี่
เอ่อ บะบงอันนี้เด้ ผักซี
ผักชี
ผักซีจีนพะนะ บ้านเขาเอิ้น
โอ๊ย ปลูก
ลำมองเอิ้นผักหอมป้อม ถ้าภาษาราชการแน่ก็เอิ้นผักซีจีน อันนี้เด้
นี่เด้เราบ่งไว้
บงไว้ครับนี่การบง
แล้ว ที่เราเฮ็ดไว้แล้วทีนี้เขาติดเขาก็สิเป็นต้นใหญ่จั่งซี้เนาะ
เออแม่นเด้อนั่นเด้
ถ้าเอาออกมาเราสิให้เขาตากแดดบ่ได้เขาสิเฉาเหี่ยว
เขาต้องคุ้มแดดไว้
เราต้องเอาสแลมมาคลุมไว้
อืมเพราะว่า
ถ้าบ่มี ถ้าบ่มีสแลมก็เอาเลยถุงปุ๋ยหรือว่าเสื่อสาด
เสื่อสาดหมอนพื้น
แม่น ปกไว้
เพื่อจะให้เขา
เขาสิได้บ่บ่ถูกแดด
บ่ บ่บ่ถือแดดแห้งเขาสิบ่พับแอแสะครับ อันนี้ได้จากมือแล้วนี่เนาะ
นี่ได้ประมาณ สี่มื้อแล้วเนาะ เบิ่งว่า ถ้าเขาถูกแดดหลายเขาก็สิเหี่ยว
โอ้ใกล้
เนี่ย
สิเลยนะ
ถ้าเขาติดเขาก็สิซื่นมากอกแมกแกกฮะ
เออ
เขาสิซื่นเลย
อ่าปฏินี้ผลพลอยได้สำหรับข้อดีของ การเขาปลูกผัก วงจรครับหนึ่งละ เขากินได้ เขาไปกินก็ได้ อันนี้กินไปบ่ล่ะ
บ่ไหวก็เฮ็ดคั้นส้มขายหรือว่า
เออ
อิ่มก็จั่งขายอะเนาะ บ่หลาย
อันนี้ขั้นสมขายได้ครับผลพลอยได้
เขาซื้อโลละยี่สิบห้า
อัน อันนี้ผลพลอยถ้าเขา อิ่มแล้วเขาก็ คั้นส้มไว้ขายได้ครับหรือว่าขายต้นสดก็ขายได้ แต่ว่ามื้อนี้ผลพลอยได้ที่ดีที่สุด อ่าส่วนส่วนเขาก็คือการ นี่ครับ เพราะว่า เขาเก็บผัก เขาต้องมีการแต่งป่ะครับนี่ นี่ไฮไลท์เลย นี่อันนี้แหละครับผลพลอยได้ที่สุดยอดที่สุดสำหรับเขาเฮ็ดเกษตรวงการปลูกผักปลูกหญ้า อันนี้นะครับ เอา เอาอันนี้เขาเก็บขายเขาเก็บในปริมาณที่หลาย มัน มันก็สิพ่อผักแบบบ่ดีจังซี่ครับแบบผักงอๆดำๆเดิมๆจังซี่ครับ อันนี้เขา เฮ็ดผมเฮ็ดได้สองอย่างครับอันนี้ปุ๋ยพืชสด อ่า ของเขาสิหลักๆเขาสิขายผัก กาด ขาวกับผัก เขียวนี่ครับ
กำลังห่อ
อืมกำลังไงอ๋อวันพิมพ์เงินอันนี้ อันนี้กับอีกอันนึงครับอันนี้ขายหมูเลย นี่ครับ อันนี้คือผักบุ้ง ผักบุ้งนาเนาะนาก็เขาเก็บอยู่อยู่นาเขาปลูกหม่องที่ว่าเขาปลูก บ่ได้ปลูกอันนั้นเขาปล่อยมันขึ้นผักบุ้งนาตามธรรมชาติเดี๋ยวเขาก็ไปเบิ่ง นี่ครับแต่งผักแต่งอย่างแล้วนี่ อันนี้เขาแต่งแล้วสต็อกอ้าวอันนี้เขา อันนี้ครับนี่ อันนี้เขาแต่งแล้วเขาผักเขาสวยงามแบบนี้ครับ อันนั้นเศษที่เหลืออยู่ในถุง เอาเบิ่งเศษที่เหลือ ในถุง นี่ อันนี้ครับเศษที่เหลือ บ่งามอันนี้เขาแต่ง อันนี้เขาจะเอาไป สำหรับ ไปทะเลี้ยงปลาครับสำหรับ ปลา ในสระเฮาพูนเพราะว่าเฮ็ดเกษตรวงจรเขาต้องมี ปลูกผักกันบ่ครับปลูกผักเขาต้องใส่หยัง เขาก็ต้องใส่น้ำหด ในน้ำเขาต้องเฮ็ดอิหยังเขาก็ต้องเลี้ยงปลาไว้แต่กิน มีผักมีปลา กินป่นกินผักกินปลาเขาก็สิได้ ผลจากการทำทำเกษตรครบวงจรนี่แหละครับเดี๋ยวเขาจะเอา ผักพวกนี้ปลาเขา ตามมาเบิ่งเด้อนี่ที่แมนคือผมว่าบ่ อันนี้น้าเข่าผีบ้าครับนี่ น้าเข่า น้าเข่าผีบ้าเพราะว่าพวกนั้นเนาะปล่อยให้ขึ้นผักบุ้งเนาะ เนี่ยเขาเก็บผักบุ้งจากตรงนี้แหละครับ ไปจำหน่ายขาย นี่แหละ เพราะว่าเขาทำครบค่อนข้างจะครบวงจรครับ มีผักบุ้งเดี๋ยวเขาจะเอาผักบุ้งไปแต่งเบิ่งจักหน่อย โอ้ลงขี้ตมเลยเต้น ช่วงนี้ก็หนา อันนี้ผลพอได้คือกันนี่นี่เก็บผักกระจองนี่นี่ หลายอยู่เอาอัน เขาต้องเอาอันมีเสีย มีเสียหรือกรรไกรมาเก็บที่ไปก่อน เป็นสินค้าเอกของ สวนอุลาเกษตรอินทรีย์เพิ่นว่า นี่แหละครับเขาได้ผักบุ้งมาแล้วเขาก็สิต้องไปแต่งเนาะ สำหรับ การทำเกษตรวงครบวงจร มีรายได้แล้วก็มีผลพลอยได้มีรายได้มีผลพลอยได้ก็ถือว่า ถือว่าค่อนข้างจะครบวงจรเด้ เนี่ยครับ ขายได้บุ้งนาเขาไปไปเบิ่ง ผลพลอยได้ชนิด น่าทึ่งที่สุดไป โอ้มีแต่ผักตัวนี้อันนี้ผักอย่าง
ใส่
ผักไส้อันนี้เด้
ถั่วพู
ถั่วพูว่าแม่นผาเด้ถั่วพู
ป้องแป้ง อืมป้องมีหน่วยอยู่พ่อ
แต่
นี่เด้ตั้งว่าหน่วยหนึ่ง
โอ้แต่ว่าอันนี้แซ่บเด้ผักงูหิวบ้านผมเอิ้นผักงูหิวครับ นี่ผักงูหิว
ดิดโลด
ว้ายคือสิน้อยแท้
หน่วยให้ใหญ่
ดิดได้แล้วเหรอวะ
มันลายเนาะ
อืม แก่แล้วล่ะเอา ได้อยู่แต่ผักไส้เขา
เขาเพิ่งเก็บไป
นี่กับผักไส้อันนี้ ถั่วพลูนะจ๊ะ ถั่วพูครับ นี่ถั่วพู
ปลูกอย่างละเล็กละน้อยเนาะ
เขาเป็นว่าครบวงจรเด้
นี่
อืมถั่วพู
มีปลา มีผัก
มีปลามีผัก ขาดอย่างเดียว ใส่ขึ้นหน่อยๆเนี่ย
นั่นได้ไง
มาละสีนกพะนะ ไปเอาไปเบิ่งสระเฮาที่ว่าเฮาว่าสิพา ท่านเพื่อนๆไปเบิ่งครับ ไป นี่เฮาเฮาเฮาแต่งผักนี่บุ้งเนาะเอาบุ้งนาเฮานี่เฮาเป็นผักบุ้ง อันนี้ขายได้ อันนี้แต่ยังบ่ได้แต่งแต่เฮาแต่งไปแล้วมันสิมี นี่แหละครับผลเพราะนี่จากเศษนี่เขากับย้อนให้ ปลาเฮาเพราะว่าเฮาเฮ็ดเกษตรวงเกษตรครบวงจรมันก็ต้องมีบ่อน้ำเพื่อสิรดผัก แล้วก็ต้องในบ่อน้ำเขาก็ต้องมีเลี้ยงปลา ให้เลยนี่ครับ ให้เลย งานครับ นี่คือกันนี่ครับนี่ ผักอันนี้ครับ ผักกาด ให้เขาเลยครับนี่ วานลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมากินเอง ไม่ต้องถิ่มครับนี่ไม่ต้องถิ่มเลย เป็นอาหารปลากินอย่างดีครับ ประหยัด ต้นทุนในการเลี้ยงปลาได้บักคักเลย สำหรับคนที่เฮ็ด เกษตรเนาะ พอกินเนาะอ่า อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกสายนึงไป อันนี้แหละครับนี่เห็นบ่ครับนี่ กำลังมาลุ้มกินเลยพุ่นล่ะ ซนซานซนซานเลย โอ้กินดีไหม พุ่นล่ะหลายเลยครับนี่ พุ่นล่ะ กำลังกินเลยผักเอาย้อนลงให้กิน พวกเศษผักพวกนี้ครับเศษผักพวกบุ้งเนี่ยครับ เอายอดขายแล้วเขาก็เอาเศษเอาอย่างมันลงเอาใบเอาก้านมันลงให้ปลาเขากิน ประหยัดได้ตั้งเยอะแน่ พุ่นล่ะ